สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่จะมาสอนทำเป็นสกุชชี่ปอมปอมปูริน Mascot นะคะ ตามในแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ค่อยๆตัดเล็มบริเวณที่มันเหลี่ยมๆออกไปนะคะ นี่ค่อยๆตัดไปแบบนี้เลยนะ ค่ะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้กรรไกรตัดลงไปตรงร่องหูแบบนี้นะคะ นี่เลย ด้านหลังด้วย นี่นะคะ จากนั้นนะคะนี่เลยเราก็ใช้กรรไกรตัดเข้าไปนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะ นี่ก็วาดเป็นเส้นไว้นะคะ ว่าเราอยากให้หูแบบหนาประมาณไหนนะคะ ก็ตัดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้านแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ นี่เลยค่ะทีนี้นะคะพี่ก็จะใช้ปลายกรรไกรนะคะ ตัดลงไปตามแบบส่วนของมือนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาที่อุ้มอยู่นะ ก็ใช้ปลายกรรไกรตัดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ตามเส้นที่เราวาดเอาไว้เลย ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็นี่เลยให้ตัดฟองน้ำบริเวณ ด้านนอกนะคะ ออกไปนิดนึงเพื่อให้ตรงกลางมันนูนขึ้นมานะคะ แต่อย่าตัดเยอะเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปกินส่วนของตัวนะคะ นี่ตัดลงไปแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมตัดตรงส่วนหางด้านหลังด้วยนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเราก็มาเล็มเนื้อฟองน้ำนะคะ นี่ตรงส่วนหัวด้วยลืมไปนะคะ ก็ให้ใช้ปากกาขีดก่อนนะคะ ให้รอบๆแบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็ใช้กรรไกรค่ะตัดเข้าไปนะคะ ตรงรอยเส้นปากกานะคะ เป็นส่วนของ ด้านบนนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลนะ ของ Pompompurin นะคะ จากนั้นนะคะก็ ค่อยๆตัด แต่งๆเล็มๆไปนะคะ ให้ฟองน้ำของเรา เรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลย ตรงที่เป็นเหลี่ยมๆนะคะ ก็ พยายามตัด ให้มันโค้งมน ให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะตรงส่วนของแขนอะไรที่มันแบบมีเหลี่ยมอยู่นะคะ เราก็ใช้กรรไกรเล็มให้มันโค้งๆนะคะ ลืมบอกไปว่าจริงๆตรงตุ๊กตาตรงกลางอะค่ะที่เจ้าปอมปอมอุ้มอยู่นะคะ จริงๆขนาดมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้พี่ตัด เล็กเกินไป แต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ถ้าน้องๆทำก็ให้เผื่อ ไว้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังสามารถแบบ ตัดเข้าไปได้อีกอะ แต่ถ้าเราตัดเล็กเกินไปแล้วเนี่ย มันก็จะแก้ยากแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการทาสีกันแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นกาว TOA กับสีอะคริลิกสีขาวเลยค่ะ ก็คือจริงๆตัวปอมๆเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าเพื่อเป็นการประหยัดสีนะ รอบแรกรอบ2เนี่ยเราก็ทา กาวผสมสีขาวไปก่อนนะคะ เป็นเหมือนรองพื้นไปก่อนนะ ทาสักประมาณ 2-3 รอบก็ได้ค่ะ ค่ะพี่ก็ทาสีขาวไปทั้งหมด3รอบนะคะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มสีเหลืองเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมาทา ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรอบที่น่าจะ4แล้วนะคะ ก็ถ้า สีเหลืองมันยัง เห็นแบบสีขาวอยู่อะ เหมือนถ้ามันยังแบบไม่ชัดเจนเราก็ทาไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น5รอบด้วยกันนะคะ แต่ก็จะทำให้สกุชชี่ของเราเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เสียงแหบต้องขออภัยจริงๆค่ะ ก็ ทาไปเรื่อยๆเลย ทาทั่วตัวเลยนะคะ เพราะว่าในคลิปพี่อาจจะทาให้ดูไม่หมดเนาะ โอเค ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้สีน้ำตาลนะคะ ทาลงไปด้านบนนะ เห็นไหมว่ามันจะค่อนข้างเรียบเนียนเลยนะคะ เพราะว่าทาสีหลายรอบมากนะคะ ก็คือพอแห้งแล้วก็ทาซ้ำ แห้งแล้วก็ทาซ้ำตามที่บอกไปนะคะ โอเค นี่เราก็ทาสีน้ำตาลลงไปแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะมากันที่ ตัวของตุ๊กตานะคะ ที่เจ้าปอมปอมอุ้มอยู่นะคะ เราก็ใส่แขนขาแล้วก็ทาสีน้ำตาลตรงหูลงไปนะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆนะ ก็เอาน้ำตาลเดิมก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มสีขาวลงไปนะ ก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะ ทาลงไปตามในคลิปเลย ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะใช้เป็นปากกาเคมีสีน้ำตาลนะคะ วาด ตาจมูกนะคะ หรือปาก ตาปากนี่แหละ นะคะ ลงไปแบบนี้เลย ก็เกิดความน่ารักฟุ้งฟริ้งขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นก็มาเติมตาให้เจ้า Pompompurin ด้วยนะคะ อันนี้พี่อาจจะวาด ร่างไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาสีน้ำตาลทับลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้วาดให้ดูนะคะ อาจจะมีไปเติมมาอีกนิดนิดหน่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้ก่อน ตาอาจจะโตกว่านี้นิดนึงนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ไปใส่แท็กมาแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาบีบให้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะท้ายคลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ มาถามพี่ได้เลยนะคะ พี่จะทยอยตอบ ให้หมดเลยนะคะ <laughs> จะพยายามนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็พี่จะพยายาม ลงคลิปบ่อยๆนะ จะพยายามพูดทุกคลิปเลยนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่ดี จะ จริงจังแล้วค่ะ จะพยายามลงให้บ่อยขึ้นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย